สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับวันนี้มาพบกับอูนำชัยเช่นเคยเด้อครับผม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ
ครับนำเชียร์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
และเก่ามาเชียร์ครับผม
ค่ะ
เมื่อนี้ครับมีที่เด็ดที่ช่องอูนำชัยเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับ เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้นำเชียร์ครับ
ค่ะ
แนวทางเลขของสำนักไดนอครับผม
ค่ะ
แอดชลดากับแอดเพ็ญครับ
เอาได้ตัวใดมากก็เท่างวดว่างหันนี่
งวดบังหันได้อครับผม
ค่ะ
สองสำนักเดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกก่อนมีสำนักใดเนี่ยครับผม
ค่ะ
ครับ
แอดชลดาครับพี่น้องเนาะ
กับหยังหำ
กับ
ครับแอดเพ็ญครับ
แอดเพ่นครับ
ค่ะ เอา
หมวดบังหัน
อ่า
แอด
ขอบคุณ
อ่าครับผม
ครับขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับผมครับ
ค่ะ
ขอบคุณแอดเพ็ญครับแอดชลดาด้วยครับ
ครับ
ที่ส่งแนวทางตัวเลขมาให้อูน้ำไส้ครับ
ค่ะ เหมือนกับอยากนอนเนาะ
ทำงานหนักช่วงนี้
ค่ะ
<laughs> ติวเข้มให้พี่น้องเอฟ
มื้อแลงแห่งสิติวคักค่ะท่านผู้ชม
ซี ครับ
ครับ
ค่ะ
แรงที่หนักอีก
เอ่อ เอฟ ซี เพิ่นก็ดีนำอีหลี เพิ่นบอกว่าให้น้องอูประกบเลข
ครับ
อ่าสองสำนักนี่
ครับ
เพิ่นเข้าดีค่ะ
อืม
เข้าดีค่ะ บนอย่างเดียวเนาะ
บนอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็ขอบคุณอ่าแอดเพ่นแล้วก็แอดชลดาเด้อค่ะ ที่เพิ่นให้แนวทางมาฟรีๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณเด้อค่ะงวดว่างหันเพิ่นได้ตัวใดเท่าแอดเพ่น
แอดเพนครับผมกับมีข้อมูลเยอะด้วยครับผมว่าหันเป็นได้
ค่ะ ค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่งสอง
เก้าศูนย์หนึ่งสองมีสี่ตัว
ครับ
เด่นบน
แมนเข่าศูนย์ครับผม
ค่ะ เข้าศูนย์
เข่าศูนย์สำหรับแอดชลดาครับ
ค่ะ
ว่าหันเพิ่นมีข้อมูลให้กัน
ค่ะ
ได้แปดกับศูนย์
แอดชลดานี่เห็น เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งข้อมูลมาให้นี่ แอดชลดามักจะไปหลักสิบค่ะแล้วก็อ่าแอดเพ่นมักจะไปหลักหน่วยค่ะ
ครับ ครับผม
ก็เลยประกบกันงวดว่างหันเนาะ
แมน
ค่ะ เข้าศูนย์ศูนย์
ขอศูนย์ศูนย์นะครับผม
ค่ะ
วันนี้เบื้องน้ำกัน อันนี้เป็นบทนะครับอุณหภูมิเขียนบนนะครับ
อืม
บนอย่างเดียวครับผม
บน ครับ
ค่ะ
เน้นตรง
บนเน้นตรงเนาะ
เน้นตรงครับผม
ครับ
เพราะว่าถ้าว่ากันตามข้อมูลแล้วครับแอดชลดาเป็นหลักสิบแอดเพนเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาอุณใช่
ครับ
เอาเบิ่งกระดาษอูน้ำใจบัดนี้
แอดชลดากับแอดเพนครับ สิบหกกุมภาพันธ์
ค่ะ
หกสิบแปด ครับ
ค่ะ
แอดชลดากับมีห้ากับสามนะครับหลักสิบครับ
ค่ะ
ส่วนแอดเพนก็มีหกเจ็ดแปดเก้าหลักหน่วยด้วยครับ
ค่ะ
เป็นบนทั้งหมดเลยนะครับ ประกบคู่บนครับ ห้าแปด ห้าเก้า สามแปด สามเก้า ครับ
ค่ะก็จะมีหกกับเจ็ดเพิ่นว่าบ่ต้องประกบก็ได้
ครับ
ค่ะ มันจะหลาย
อ๋อ ครับ
ค่ะ เพิ่นเลยว่าเอาห้ากับสามประกบแปดกับเก้าค่ะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี บ่มัก แปดจั่งซี้ค่ะก็เอาหกมาก็ได้
ครับ
ครับ
ถ้าบ่มักเก้าก็เอาเจ็ดมาแทนก็ได้เนาะ
ครับชุด
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเลขออกอ่าสามเจ็ดจั่งซี้ถือว่าเลขเพิ่นเข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นเข้าชุดเต็ม
ครับ
ค่ะเพียงแต่ว่าบ่ประกบเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นจะว่ามันหลายโต
หลาย ครับ
ค่ะเบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะงวดนี้เป็นงวดแรกสอนให้อูนำไชยหัดเฮ็ดค่ะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นขอมาแล้วก็แม่
ครับ
เอฟ ซี ที่ป้อนข้อมูลให้ก็ดีดีเพิ่นสอนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอ้าคือเป็นจั่งซี้
ใช้งานหลายครับ
โอ
ใส่งานห้ลาย
ยใส่งานหลายถ้าซื้อเลขงวดนี้ซื้อใหม่เลยเด้อ
ครับ
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
ใส่งานหลาย
<laughs> ใช้งานหลายครับ
ใส่งานหลาย ใส่ของพ่อเปิดเบิ่งดู
ของพ่อ
นี่บ่
ของพ่อนี่ได้หกปีแล้วนี่เอา
นี่นะครับผม
หกปีครับ ถึกน้ำบ่ได้ครับ ยี่ห้อนี้ครับ
<laughs>
ยี่ห้อนี้ตกบ่ได้ครับ
หกปีแล้วเอาใส่ดี
หกปีใส่งาน
อืม
นี่นะครับผม
เบิ่งกันนะเฒ่ากันพูดนะ
ฮะ
ใส่ดีที่เฒ่านี่
ได้ดีได้ดี
อืม
อืม ของแท้ครับ
อันนี้ของอูอันนี้ยังนั่นอยู่นี่
ครับ
อันนี้ดีกว่า
อันนี้มีแนวแต้พร้อม
ค่ะกระดาษ เอ สี่ กะแม่ เอฟ ซี เพิ่นกะส่งให้เนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องปากกาเนาะ
ปากกาเมจิพร้อมค่ะท่านผู้ชมสนับสนุนค่ะขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะแต่ว่าอันนี้น้ำเชียกับกอมาเชียซื้อค่ะอูน้ำไส้ซื้อ
ครับ
โอ้นี่คุ้มค่า
คุ้มค่าครับผม
ค่ะหกปีแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะอูน้ำไส้ใส่ได้จักเดือนนี่
คุณใช่มักตัวใดนี่
มักตัวใดนี่หำอยู่นี่
ห้าแปดห้าเก้าสามแปดสามเก้ามักตัวใด
อืม ตัวใดน้อบาดนี้เนาะ
หรือว่าสิเอาไม้นี่
อืมเอาที่ไหนครับ
มักแปดเก้าครับ
อ๋อมักกันแอดเอ่อเพ่นกอดกัน
ครับ
อืมมักแปดเก้านี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าเลขของอู๋นำชัยมันเป็นเก้า
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจองวดนี้เป็นงวดแรกให้กำลังใจอูน้ำชัยในเด้อค่ะ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
อู๋นำชัยเด้อครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ <laughs>
ก็เลยไปซื้อมีดโกนโกนหนวดจังหน่อย
<laughs>
<laughs> เห็นไหม
ค่ะ
ครับ
แม่ เอฟ ซี เพิ่นว่าเอาหนวดออกซะบักหลามันเฒ่า
เออ
ค่ะแต่ว่าแม่ก็เห็นนำอยู่เดะจักสิเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมเอา
คือ
ให้แล้วค่ะ
นะครับผม
<laughs> วัยรุ่นเนาะ
ย้อน ย้อนเลขกับย้อนเมืองแล้วอ๋อ
ย้านเลข
อ่า
เลขเบิ้ลก็เฮ็ดเป็นแล้วครับผมบานนี้
เอาแม่น
บ่แม่นเบิ้ลจั่งซั้นเดียว
อืม เลขเบิ้ลเลขดับ
ครับ
ครับ
อืม
เลขล็อกอีกหลายอย่างนี่อูนำไชยต้องเรียนรู้
ยากบ่ ถามให้ เอฟ ซี ฟังกันยากบ่เฮ็ดคลิป
ครับ ยามบ่มีคลิปก็ ยากจักหน่อยอยู่ครับมันหายากเนาะครับบางเที่ยครับ
เออ <laughs> บ่แม่นว่าสิหาให้ง่ายเด้ค่ะท่านผู้ชมบางเที่ยก็เลยเนาะ
ครับ
มันก็ไปซ้นกันกับที่อื่นพร้อมเพิ่นก็อาจจะเบิ่งมาแล้ว
ครับ
บางเที่ยคันเพิ่นบ่ฮักอีหลี เอฟ ซี เพิ่นก็บ่เข้าไปเบิ่งอีกรอบสองเนาะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเลขมันชนกัน
เลขอูนำไชยกับมีหลากหลายได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝากแนวทางเลขฝันนำเด้อครับผมครับเห็นไปตามหลาย
ค่ะ
อันสำนักอยู่หลายคนอยู่ในหมู่บ้านก็มีครับ
ค่ะ เอฟ ซี ก็บอกอยู่ว่า เอาแนวทางออกจากพ่อกับแม่
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็จะมี ปนมาแน่เนาะ
แม่น
ค่ะ คัน เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นอยากโทรบอก
ครับ
อูนำไชยเด้อค่ะ
เบอร์โทร
อ่า
เบอร์โทรก็ใช้เบอร์เดียวกันกับพ่อกับแม่เด้อครับ
เบอร์โทร
ครับ
ค่ะ
ศูนย์เก้าแปดครับผม สี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสาม
ครับ
add ไลน์ก็ได้ครับผมเบอร์นี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โทรมาได้ ครับเอา
เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็นของ
แอดชลดา
แอด
สองสำนักเนาะ
กับแอดเพ็ญ
ค่ะ
ครับ
สองสำนัก
ว่า ว่าหันกับศูนย์ศูนย์ครับผมเต็ม
ประกบกัน
ค่ะ
เต็ม
สองสำนักประกบกันครับ
หนีไปไสก็บ่มุมห้ากับแปด
หาแปดหาเก้ามีว่ามุมเลย
ค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าแปดดับบนเด้ ดับก็สิสู้ก่อน
พูดถึงเลขอ่าแปดนี่ก็ดับ หลักอันสิบของพี่ประกายอยู่
อืม
แต่ว่าให้มาเป็นหลักหน่วยก็ได้ก็เทแล้วล่ะนี่
แต่ว่ามันมีสูตรหนึ่งที่ว่าหาคือกันเด้
นั่นแหละปัญหาอยู่นี่
อืม เอฟ ซี เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นอยู่
ก็เสียสาม
เหลือสามกับเก้านี่ เจ็ดอาจารย์ผู้ก็นั่นแล้ว สามหกอีกหำ
สามหกกับสามเก้า
อืมสามหก
เอาสามหกให้นะหำ
สามหกอีกเทียบแถม
แม่น
พ่อแม่น้ำเสียมมักตัวบัดสามหก
สามหก
ครับ
เอ้า
สาม
ปีไก่ก็ออกสามหกดิหำหกสาม
ครับ
สามหกกับสามเก้านี่เลขตัวปัญหาเลยครับผมหกกับเก้าระวัง
อืม
ใส่แปดเก้านำบ่
เอาแม่
แปดเก้าครับ
เลขก็ยัง อยู่ของเพิ่นนี่ล่ะ เลขมันบ่เข้าออกไผดิ
ครับ ต้องลองครับ
ลากหางจักหน่อยแหน่เพิ่นสิว่าสามศูนย์เด้
อืม
เออ นั่นล่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ